สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนอยู่กับ Junqko Channel ในเกม Draconia Saga นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมทีมแดงปะทะทีมฟ้า หรือ PVP 4vs 4 นั่นเองค่ะสำหรับเงื่อนไขในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้กฎกติกาของการเล่น เทคนิคต่างๆของการเล่นจะเป็นยังไง และ PVP เกมนี้จะมันแค่ไหน มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เงื่อนไขในการลงกิจกรรมทีมแดงปะทะทีมฟ้านะคะ นั่นก็คือตัวละครจะต้องมีเลเวล 30 แต่ไม่เกินเลเวล 70 ถึงจะเข้าร่วมได้นะคะ และใน 1 วันก็จะเปิด 2 รอบนะคะ รอบแรกก็คือจะเป็นรอบบ่ายโมงถึงบ่ายโมง29 รอบที่ 2 ก็จะเป็นรอบ1ทุ่มถึง1ทุ่ม29 ค่ะ โดยใน 1 วันเราจะมีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมนี้ได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะคะ กิจกรรมจะเปิดทุกๆวันจันทร์ พุธ ศุกร์ และอาทิตย์ ส่วนวิธีการเล่นและการนับคะแนนของกิจกรรมนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะคะ หลังจากจับคู่ได้แล้วจะถูกแบ่งเป็น 2 ทีม ทีมแดง 4 คนอยู่ด้านบน ทีมฟ้า 4 คนอยู่ด้านล่างของ map ไอคอนรูปดาบบน map จะเป็น buff damage แล้วก็ heal เลือดให้เรานะคะ ตรงกลางแผนที่ก็จะมีธง 3 ธง โดยธงจะเปิดให้เข้าชิงทีละธงนะ ธงกลางเนี่ยจะเป็นธงที่เปิดก่อนเลยธงแรก พอเปิดแล้วก็จะมีหลอดสีฟ้าสีแดงขึ้นมานะคะ ก็คือจะเป็นคะแนนทีมละ 50-50 ก่อนเลยนะคะ เริ่มต้น โดยผู้เล่นจะต้องเข้าไปยืนในวงกลมของธงเพื่อทำคะแนน แต่ถ้าหากมีผู้เล่นทีมตรงข้ามมายืนอยู่ในวงด้วยเนี่ย ก็จะไม่ได้คะแนนนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือขับไล่ทีมตรงข้ามทุกคนให้ออกจากวง หรือก็ฆ่าให้หมดทุกคนเลยนะคะ ห้ามเหลือแม้แต่คนเดียว ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีทีมไหนเลยนะคะที่ทำคะแนนได้ และถ้าสมมติว่าตัวละครของเราตายนะคะ ก็จะมี cooldown ในการเกิดอยู่ที่ 10 วินาทีค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงในคลิปกันดูนะคะ
เขาอยู่ในวงเหยียบวงเหยียบวง
อันนี้นะคะจะเป็นครั้งแรกนะคะที่แอลกับจุงเนี่ยได้ลองเล่น PVP
โอ้ยนี่คือนัวจัดเลยเหรอ
ใช
4v4 นั่นเองค่ะ
่
ฝั่งเราฝั่งซ้าย
USD ใช่ค่ะเป็นดอลลาร์เป็นดอลลาร์
ไม่ใช่บาทไม่ใช่บาท เฮ้ย
น่าเล่นแฮะเกมนี้
เฮ้ยไอโคเซกิกูตายละโคเซกิกู
มาเล่นเลยค่ะมาเล่นเลย
โคเซกิตายเฮ้ยมันจะตายหมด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 
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
โอ้โหแล้วกูเป็นตัว sup กูทำ damage ยังไงเพื่อน
เออใช่ ฮิวอยู่
เพื่อนเข้าวงหน่อยเพื่อนจุกอยู่เนี่ย
กำลังจะบอกเธอฮิวอยู่เธอมีอำเพิ่งโดด เออ
ไม่ไหวว่ะเพื่อนกูทำอะไรไหวไหมเนี่ย
ตาย เธออย่าไปโทษเพื่อนดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เธอต้องหัดโทษตัวเองอะเฮ้ยไปโทษเพื่อนได้ยังไงอะ
ก่อนที่จะโทษตัวเองเราต้องโทษคนอื่นก่อน
เฮ้ยใช่เหรอตอนนี้เธอโทษคนอื่นแล้วโทษตัวเองก่อน
เฮ้ยมันมีเขาบอกใช้ลูกแก้วมังกรได้ไม่เราไม่มีเหรอ
ไม่ได้เอามาเหรอไม่มีอะ
โอ้เธอเก็บใส่คลังไว้อะ
เอาเออว่ะเฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยเราโดนเราสีฟ้าใช่ปะเออสีฟ้าคุณเนี่ยชิบหายละ
เฮ้ย
ตรงนี้นะคะ ทีมสีแดงเนี่ยเขาก็ทำคะแนนขึ้นมาได้นิดนึงแล้วนะคะ
เฮ้ยเราเปิดคลังในนี้ได้เลยปะเราเปิดคลังในนี้ได้เลยปะ
แป๊บนึงเดี๋
ไอ้ชึบชับคลังสำรองไหนอะนี่เหรออ้าวไม่มีจบแล้ว
ทำไมเราไม่มีอ่ะโอ้เธอไม่สัมไม่เก็บไว้อ่ะ
เอาไปใช้เล่นลงดันหมดหรือเปล่า
แต่มันไม่มีใครใช้เลยนะมันไม่มีใครใช้ฝั่งมันล่วงหนึ่งฝั่งมันล่วงหนึ่งฝั่งมันล่วงหนึ่ง เดี๋ยวผมจะฮิวปื๊ดละ
ผมเสียเปรียบ
ฮิวขึ้นมาแล้วฮิวขึ้นมาแล้วฮิวขึ้นมาแล้ว
อุ้ย เธอเลือดเต็มไม่ใช่เหรอเธอหิวทำไมวะ
ไม่ฮิวเพื่อน
โอ้
ดูเลือดเพื่อนด้วยเฮ้ยเรานำ
โอ้โห
ขึ้นมามันเราเหยียบยาวเราเหยียบยาวเราเหยียบยาว
เข้าวงมาเพื่อนมันเข้ามาแล้ว
มันเข้ามาแล้ว
มันมาแล้วหนึ่งเฮ้ยมันเข้าที่ละหนึ่งเหรอโอ้โหมันมาสามตัว
มันรอเข้าพร้อมกันมันลาดมันลาดโอ้ยฝั่งเราไอ้ธนูจะตายแล้ว
มันล้อมมันล้อมมันล้อม เฮ้ยมันเข้ามาแล้วหนึ่งมันเข้ามาแล้วหนึ่ง
ผมก็ยืนค้ำอย่างเดียว
สู้ เหมือนเธอต้องฮิวเธอต้องฮิวอย่าเพิ่งโดดกดฮิวแล้วอย่าเพิ่งโดดเดี๋ยว
ไม่มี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 ยังไม่มีฮิว
ก็ฮิวเล็กไง
ฮิว3 วิ1 วิ
และในขณะที่ธงแรกเวลาใกล้จะหมดนะคะธงที่ 2 ก็เปิดแล้วค่ะ และในจังหวะนี้ก็คือต้องเลือกแล้วนะคะ ว่าจะไปเสา A หรือเสา B ดี เพราะว่าเมื่อเวลาที่เสาหมดนะคะ แล้วทีมไหนทำคะแนนได้มากกว่า ก็จะเป็นทีมที่ได้ธงนั้นไปค่ะ
เอ้ยมันไปจุด2เปิดแล้วเว้ยจุดแรกยังไม่จบจุด2เปิดเลยครับ
ใช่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 
นัว
ในจังหวะนี้เรานำจุดแรกเราได้แล้วจุดแรกเราจะได้แล้ว
คือเรานับคะแนนยังไงวะเนี่ย
เนี่ยอีกหนึ่งนาทีจุดแรก
แล้วก็คือล็อกก็คือเราชนะ
ใช่ใช่ใช่
ใครชนะ2จุดชนะเหรอ
เออใช่ใช่
งั้นเราตึงจุดนี้ก่อนดิ
เอาจุดแรกก่อนเอาจุดแรกก่อนจุดสองเหลืออีก4 นาทีไม่ต้องรีบ
ไอ้เหี้ยแล้วจุดแรกเหลือฉันคนเดียวไอ้นี่จะตายแล้วไอ้ easy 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 ตาย
เฮ้ยมัน ทิ้งทำไมอ่ะ เฮ้ยเหมือนเราได้จุดแรกแล้วเหมือน
easy เฮ้ย easy easy ล็อกล็อกเฮ้ยมันไม่ล่วงสักทีเว้ยไอสัตว์นี่มันนิวเว้ย
เราได้จุดแรก
มันตึงอะดิ
มันเริ่มโอ้โห มันอยู่จุด A สามตัวสองตัว
แล้วให้ตัวซับมายิงจิบหายโอ้ยมันไปเอาจุด B ว่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวเราค่อยไป
แต่มันนำไป4 เปอร์แล้วนะ
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมแดนเซอร์นี่มันถึกจังวะ
เอาก็ดีแล้วไง
ฝั่งมันนะไม่ใช่ฝั่งเรา
อ้าว
ไอตัวเนี้ยอีจีเนี่ยอี
เฮ้ยไปดิ
ซี่เนี่ยอีซี่เนี่ย
เฮ้ยเราทิ้งได้แล้วเธอทิ้งได้ยังไปจุดบียังอะ
20 วิ20 วิ โอ้ยสัก10 วิป่ะ
เฮ้ยมัน30โอ้โหมันนำเยอะนะ 30 เปอร์อะ
ฉันต้องไปแล้วฉันต้องไปแล้ว
มันนำเยอะแล้ว
เฮ้ยเรานำเราดีดแล้วเราดีดขึ้นมาไหมเอ้าทำไมไม่ขึ้นน่ะเหลือเรามีเราสองคนนี่
มันใจเย็นโหลดช้าโหลดช้า
อ๋อค่อยๆ โอเคโหลดแล้วโหลดแล้วเพื่อนโหลดแล้วเพื่อนฮิวกันก่อนฮิวกันก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่ไงขึ้นแล้ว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  จุดนั้นทิ้งมาเลยเพื่อนจุดนั้นทิ้งมามันไม่ทันละ
โอเคเราชนะเราชนะเราชนะ
ปิดปิดปิดจุดนั้นเราได้แล้ว
เอาเราเพื่อนไปไหนอะเพื่อนไปไหนอ๋อเพื่อนไปตัดก่อนไปตัด
มันกำลั งเก็บ buff ได้นะเก็บ buff ได้นะตรงเนี้ยจังหวะเนี้ยเนี่ย
โอ้ damage เราเก็บไม่ได้มั้ย
มันฮิวด้วยไอจุดนั้นน่ะมันฮิวด้วยเธอ
โอเคโอเคโอเค
นี่นี่นี่ทางนี้ <laughs> ทางนี้ใกล้ทางนี้ใกล้เออ
เอามันมีหลายอันนี่ โอ้โหของแท้ว่ะ
เออใช่ใช่ตรงนั้นแหละ
เพื่อนยังเลือดเยอะอยู่
ยังเลือดแล้วเรานี่แหละเรานี่แหละจะตายเราฮิวฮิวฮิวกันนะ
ulti แปลงร่าง หิว เต็มหลอดเลยน้องมันล่วงหมดมันล่วงสามมันล่วงสาม
โอเค สวยดี
มันล่วงสาม มันเหลือตัวเดียว เราโหลดดิเราโหลดเราโหลดเราโหลดเพื่อนฮิวก่อนโอ้ยเพื่อนเต็มเลือดเต็มเลือดเต็มกันหมด
เออเลือดเต็มเลือดเต็มชิวชิวเฮ้ยชิวลงไหวไหวชิว
เฮ้ยมันกลางอะไรมาวะ
มันทำอะไรวะมันลอง skill กันอยู่เหรอตรงนั้นอะ
มันไม่ไหวกับเราเราจะพลิกแล้วเราจะพลิกแล้วเราจะพลิกแล้ว
มันยิงอะไรกันอะยิงอะไรกันอะ เราจะ เผ็ดแล้วเราจะเผ็ด
50แล้ว 50 เอ้ยสัตว์แม่งเข้ามาพอดี
50 50 เฮ้ยมันขี่สัตว์มาไอ้ปู
โอ้โหเฮีย
ระวังปูมัน AOE AOE ใหญ่ AOE หลบไปโอ้โหแม่งเอาสัตว์เต็ม
โอ้โห
สัตว์เต็ม
มันแปลงร่างตรงนี้
แล้วบัฟมาแล้วบัฟมาแล้วหินเกิด
แป๊บนึงเธอฉันโดนซีซีหนัก
ไอ้เนี่ยหินอยู่นี่หินอยู่นี่
โอ้ โอ้
เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวตาย
โอ้ แย่งเพื่อนเลยเหรอ
เออเอาเก็บแล้วเก็บแล้วมา
เอาเก็บไม่ได้ โอ้โหมันนัวมันกอซิล่าสู้กันเลย
เราออกวงยิงไกลยิงไกลเน้นยิงไกล
โอ้ เฮ้ยเฮียเราโดนซีซีหนัก
เฮ้ยแต่เพื่อนเราฆ่าได้อยู่เฮ้ยมันล่วง
เฮ้ยเพื่อนเราเป็นไอ้นี่อยู่สีชมพูอ่ะ
เป็นไงล่ะ สัตว์มันก็ล้มได้สัตว์ขี่สัตว์เหรอเป็นไง
อุ้ยเกมนี้ PVP เอาเรื่องอยู่นะ แล้วว่าเอากิฟ PVP เนี่ยไปตัด
<laughs> สรุปลงคลิป44เลย
เฮ้ย PVP สนุกอยู่นะ
มาดิก็มาดิครับผมนี่วิ่งเพื่อนเราวิ่งเหรอเฮ้ยเมื่อกี้สัตว์นี่คือเพื่อนเราเหรอ
มาดิน้อง เฮ้ยจุดใหม่เปิดจุดใหม่เปิดจุดใหม่เปิดเปิดแล้ว
ยัง ไม่ต้องเอาแล้วเราชนะ2จุดเราก็ชนะแล้ว
เออวะ
เราจะไปเอาจุด3ทำไมอ่ะ
ห ล่นตาแรกก็ชนะแล้วอะครับ
และทีมฟ้าก็ชนะไปนะคะ
เชี่ยโคตรแบกเลย
เนื่องจากได้ครองสองเสาไปก่อน ถ้าใครอยากดูคลิปสู้ PVP 4v4 ต่อแบบเต็มๆ 3 แมตช์ของพวกเราแล้ว แล้วก็สามารถเข้าไปดูที่ไลฟ์ย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวแอลจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หรือจะเข้ามาพูดคุยกันใน live stream ก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ